สวัสดีค่ะ พบกับ อี๊ดโอ๋ Channel นะคะ วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่สามกันนะคะว่าเราจะได้ฉีดชนิดไหนนะคะ ว่าจะเป็นพอดีอีฉีดสองเข็มเป็นชิโนฟาร์มนะคะ ว่ามาลุ้นกันนะคะว่าเข็มที่สามเนี่ยเราจะได้ฉีดอะไรนะคะ เพราะว่า walk in นะคะเราไม่มี เราไม่รู้ว่าเราจะไปฉีดที่ตรงไหนพอดีมันมีอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ชั้น ชั้นห้านะคะ ตรงห้องเอ่ออะไรเขาอะห้องหอแกนฮอของเขานะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเราจะไปกันนะคะ ว่าเราจะได้ฉีดเข็มที่สามเป็นอะไร